ห้า อันดับดาราสาวที่ไม่สวยแต่รวยมาก บอกเลยว่าในสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องสวยสุดๆ ก็สามารถมีชื่อเสียงและรวยได้ในวงการบันเทิง และมีดาราอีกหลายคนที่ไม่แคร์ที่ใครวิจารณ์เรื่องหน้าตา เพราะบอกได้เลยว่าไม่สวยแต่รวยมาก วันนี้เราจะพาไปดู ห้า อันดับดาราที่ไม่สวยแต่รวยมาก จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลย อันดับที่ห้า ใบเฟิร์น พัสกร ใบเฟิร์น พัสกร ลูกสาวตลกชื่อดัง จาตุรงค์ มกจ๊ก ที่บอกได้เลยว่าถึงจะไม่สวยมากระดับนางเอก แต่คิวงานแน่นมาก หลังจากเก็บหอมรอมริบเงินจากการทำงานมา ล่าสุดก็ได้ซื้อบ้านให้กับแม่เพื่อเป็นของขวัญ อันดับที่สี่ โอปอล ปานิสรา ตัวแม่อีกคนหนึ่งของวงการบันเทิง ถึงจะไม่สวยตามพิมพ์นิยมของคนไทย แต่บอกได้เลยว่าระดับสากลแซ่บเวอร์ และเป็นอีกคนที่ไม่สวยแต่รวยมาก เพราะนอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้ว ก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวที่กำลังไปได้ดีอีกด้วย อันดับที่สาม หนูเล็กก่อนบ่าย เป็นตลกสาวอีกคนหนึ่งที่มีฐานะยากจนก่อนเข้าวงการบันเทิง แต่ปัจจุบันบอกเลยว่างานพิธีกร งานแสดง เยอะกว่าดาราสาวที่มีหน้าตาสวยกว่าเธอซะอีก และหลังจากทำงานมานาน ล่าสุดก็ซื้อบ้านราคา สิบสอง ล้านบาท แถมดูแลแม่อีกด้วย กตัญญูสุดๆ อันดับที่สอง ตุ๊กกี้ชิงร้อย ดาราตลกหญิงของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อตุ๊กกี้ชิงร้อยที่ไม่สวยแต่รวยมากจนได้รับฉายาตลกร้อยล้าน และนอกจากงานในวงการบันเทิงก็มีธุรกิจส่วนตัวขายปลาร้าอีกด้วย อันดับที่หนึ่ง กาละแม พัชรศรี พิธีกรชื่อดังของประเทศไทยที่โสดมานานและรวยสุดๆ เพราะนอกจากจะมีงานพิธีกรในรายการและงานอีเวนต์ก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย และยังเผยอีกว่าถ้ามีแฟนขอเดือนละ ยี่สิบ ล้าน ถ้าไม่ให้มากกว่าที่เราหาได้จะมีไว้ทำไมหาเลี้ยงตัวเองได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ